สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก้องฟ้า บ่าวผญา มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องของ ประวัติของ ผญานะครับ ผญานี่ก็ ถ้าพูดถึงคนอีสานบ้านเฮานะครับ ก็รู้จักการแต่งผญามาตั้งแต่ โดนเติบแล้วนะครับก็บ่มีหลักฐานที่แน่ชัด นะครับแต่ว่า อาจจะคาดเดาได้ว่าก็มีขึ้นพร้อมๆกับ ความหมายของคำภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ที่แพร่เข้ามานะครับกับอิทธิพลทางศาสนา นะครับแล้วก็บวกกับ ภาษาโบราณของอีสานบ้านเฮาเอง ที่มีเอกลักษณ์ก่อนอยู่แล้วนะครับ ความจริงแล้วภาษาก็สิมี มันมีการพัฒนานะครับคลี่คลายมาเรื่อยๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ การศึกษานะครับ เมื่อมีคำและความหมายมากขึ้นคนก็ มักเอาคำเว้าคำพูดคำจา ติดต่อกัน นะมาประติดประต่อกันให้สละสลวยไพเราะมากขึ้น นะครับ เรียกได้ว่าคนไทยนี่ เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน นะครับซึ่งคนอีสานก็ เป็นคือกันนะครับ เพียงแต่ว่าคำคล้องจองของอีสาน ไม่ได้เรียกว่ากาบนะครับบ่ได้เอิ้นว่ากาบกลอนฉัน แต่เรียกว่า ผญาครับ ผญาครับ นะผญานี่ คำว่าญานี่ คนอีสานเว้าเท่านั้นนะครับที่เว้าคือครับ นะคน ภาคกลางเพิ่นกับพญานะครับ ญานี่เสียงขึ้นดังขึ้นจมูกนี่บ่ได้เด้ครับ นะครับผญานี่เป็นคำที่ คนโบราณนะครับเพิ่นเอามาเชื่อมต่อกัน นะครับ คือกับ นักฉันทลักษณ์ไทยนั่นแหละครับ นะ ที่แต่งคำประพันธ์ต่างๆนั่นแหละนะครับให้มีสาระแล้วก็ ความไพเราะ นะครับ คำภาษาอีสานนี่สิมีลักษณะพิเศษอยู่ อย่างหนึ่งนะครับ สามารถสื่อความหมายเปรียบเทียบได้ลึกซึ้ง นะครับมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนกว่าภาษาไทยทั่วไป นี่ครับ อย่างเช่นเอียง อย่างเช่นคำว่า มิดซีรีนี่ครับ มิดซื่อๆบ่พอครับ มิดซีรี มืด มืดซื่อๆบ่พอเลยครับ มืดตึ๊ดตือ ดำซื่อๆก็บ่ดำครับ ดำคีรี ดำปี้ปี้ครับ แดงซื่อๆก็บ่ได้แดงครับ แดงใจวายครับ แดงจึงคืง แจ้งก็บ่ได้แจ้งซื่อๆเด้ แจ้งจางปาง ฮูจริงปิง ยาวก็บ่ได้ยาวซื่อๆครับ ยาวโคตรโหลด <laughs> โอ้ คำที่มีลักษณะแบบนี้นะครับคำที่ คนโบราณเพิ่นคิดขึ้นมานะครับ นำมาผูกกันแล้วก็กลายเป็นผญาในที่สุด แรกๆก็ เว้ากันปากต่อปาก สืบต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการประดิษฐ์อักษรแล้วก็มาใช้ เป็นคำผญาจารึกลงในใบลานนะครับ ชาวอีสานก็ฮู้ดีในนามของหนังสือผูกหรือหนังสือก้อม นะครับหรือหนังสือค่อยแล้วแต่สิเรียกกันนะครับ นะบรรจุ เป็นเรื่องเล่าวรรณกรรม คำสอน ภาษิตผญานิทานครับ ตลอดจน เป็นตำนานต่างๆไว้ มากมายนะครับเป็นตำราเป็นคัมภีร์เป็นความรู้ของ ชาวอีสานอย่างแท้จริงนะครับผม อันนี้ก็ประวัติของ ผญานะครับ ผญานี่ก็มีหลายแบบนะครับ นะอาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญก็คืออาจารย์พรชัยศรีทรงศรีสารคามนะครับ พรชัยศรีสารคาม เพิ่นมีความเชี่ยวชาญ เพิ่นว่า คนโบราณนะครับเพิ่นฉลาดในการสอน นะครับสิมีอุบายต่างๆนะครับให้ได้คนเชื่อ นะครับแล้วก็ จำง่ายบ่หลงบ่ลืมนะครับ แล้วก็สิมักเอานิทานมาผูกขึ้นเป็นตัวอย่าง นะครับ ผู้ลางคนผู้ลางท่านเนี่ยเพิ่นก็คิดหาข้อความสั้นๆมีเสียงคล้องจองกันแบบไพเราะนะครับ แฝงด้วยแง่คิดทั้ง โลกทั้งธรรม นะพอฟังแล้วมันก็ขึ้นใจจำได้ง่าย แล้วมีประโยชน์พร้อมนะครับ นะข้อความแบบนี้แหละครับที่เอิ้นว่าผญาครับ เห็นได้ว่าผญาเนี่ยนะครับ สิเป็นทั้ง คติสอนใจ แทรกนิทานพื้นบ้าน บ้าง นะครับแล้วก็วรรณคดีอีสานพื้นบ้านบ้าง นะครับอย่าง เช่นเรื่องของท้าวก่ำกาดำ นะครับขูลู่นางอั่วพวกนี้ นะครับผม ผญานี่ นอกจากจะเป็นคติสอนใจให้ข้อคิดแล้วนะการดำเนินชีวิตต่างๆนะก็มีนะครับผญาแบบการดำเนินชีวิตทั่วไป อย่างเช่นพวกประเภทผญาเกี่ยวพาราสีผู้บ่าวผู้สาวเว้าเกี่ยวพาราสีจีบกันนะครับนะแบบนี้ก็มีแล้วก็ม่วนนะครับม่วนตลกพร้อมนะครับแล้วก็ม่วนไปนำผญาแบบสองแง่สองงามก็มีนะครับอันนี้ก็ม่วนตามเวทีหมอลำซิ่งนะครับตัวนี้ก็อาจจะแบบอาจจะให้เนี่ยจากหน่อยนะครับลามกเนี่ยจากหน่อยนะครับนะแต่เอาความม่วนความซื่นนะครับอันนี้ก็ผญาที่เรียกว่าซอยซอยนั่นแหละครับอันนี้ก็เรื่องเล่าของผญานะครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้มีกำลังใจในการนำคำเว้าผญาม่วนๆมาสู่พี่น้องฟังนะครับผมขอบคุณครับ